โอ้ยพ่อนุกวันนี้หล่อมากโอ้โห ใช่ไหมสีสยามใช่ไหมทำไมเขาไม่อยู่โรงพยาบาลนะที่รัก
แม่ ตกมันตรงนี้
เขาตกมันเหรอ แล้วก็อยู่ยาวเลยอีแหละอ๋อ ย้ายบ่ได้แล้วล่ะถ้าจะตกมัน ถ้าตกมันก็คือย้ายไม่ได้นะทุกคน ถ้าช้างใกล้จะตกมันนะคะอยู่ตรงไหนก็ ต้องอยู่ตรงนั้นไปเลยนะคะ <laughs> อย่างที่บอกไปว่าช้างตกมันเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่มีใครสามารถเข้าไปใกล้เขาได้เนาะจะต้องเป็นควานที่ดูแลเขาขนาดบางเชือกควานที่ดูแลก็เข้าไม่ได้นะแม่นะคะ <laughs> คราวที่แล้ว อะไรนะแกแถมบอกว่าอะไรนะ บตกมันจะดีตกมันอย่างวอกนะคะ <laughs> บุญมีนะคะพ่อบุญมีของเรานะคะ ว่าไม่ได้แล้วเนาะช่วงตกมันก็จะเป็นช่วงที่มันมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่เกิดขึ้นทางร่างกายของเขานะคะก็ทำให้นิสัยเปลี่ยนด้วยเหมือนผู้หญิงเวลามีประจำเดือนเลยแม่เราก็หงุดหงิดนะคะงุนง่านต่างๆนะคะ บางทีก็สาบให้บางทีก็สาบฮ้องนะคะ <laughs> หุยบ้างนะคะอะไรบ้างนะคะ สีสยามหล่อมากค่ะไปค่ะแม่แม่เตรียมยกขาเกรงขาช่วยลูกชายค่ะ <laughs> ไปค่ะแม่แม่ ไปเตรียมเกรงขาค่ะ กิ๊กเก่าสมศรี <laughs> จริงเหรอแม่สีสยามอะนะใช่ไหม วันนี้พ่อปิวคุมสถานการณ์ด้านล่าง <laughs> ต้องมีการสลับกันแบบนี้นะคะในส่วนของการดูแลช้างเพื่อให้วันที่พี่ปลิวไม่อยู่อะค่ะพี่นุกจะต้องสามารถขี่พลายศักดิ์สุรินทร์ได้ด้วยช้างเชือกอื่นก็เช่นกันนะคะถ้าควานคอไม่อยู่ควานตีนก็จะต้องสามารถขึ้นขี่แทนได้แบบนี้แหละนะคะ
อูซ
ใครน่ะพ่อเอกเหรอ อ๋อพ่อเอกจริงด้วย พี่เอกสวัสดีค่ะ ลาลูกสาวมากะ ลาลูกสาวมาครับ สีสยามบอกว่าเราไม่มีกล้วยให้แล้วก็ไปขอลุงทูนะ <laughs> อุ๊ย ไม่ผ่านหนึ่งด่านวันนี้ ทำไมไม่ผ่านนะคะ จากเมื่อก่อนนะคะกิจกรรมของพี่ทูก็คือเดินลงมาจากหลักนะคะก็จะมาเดินออกกำลังกายในการข้ามสิ่งกีดขวางแบบนี้เลยเพื่อฝึกการยกขานะคะ ทีนี้เนี่ยคุณหมอก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงกิจกรรมนิดนึงนะคะจากที่เราเคยนำลงมาเดินเลยนะคะก็เป็นการนำลงมาทำหัตถการก่อนด้วยการนวดกระตุ้นไฟฟ้าแล้วก็ประคบร้อนนะคะ อ้าว
<laughs> พี่ทู
ไม่ใช่แค่ตกเหยียบไม้แครก แบนหนึ่งนะคะไม้แบนหนึ่งนะคะ
เหยียบเหมือนหลอดเลยปราบ
เอาใหม่พี่เอาใหม่ไม่เป็นไรลูกเอาใหม่นะครับ อ่ะพี่ยูเทิร์นก่อน มีม้ามื่นนะคะเป็นเพื่อน <laughs> ในการเดินนะคะ ไม่รู้ช่วยเดินหรือช่วยให้เสียสมาธินะคะงงมาก พอตั้งสมาธิดีๆลูกเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ ไปแล้วนักวิ่งทีมชาติของเรา ขายาว8 เมตรนะคะมามื่นนะคะ เวลาใครที่มาเที่ยวที่นี่แล้วก็มาเจอพี่ทูเวลาออกกำลังกายนะคะรบกวนไม่เข้าไปใกล้เนาะแล้วก็ไม่ยืนบริเวณด้านล่างนะคะอย่างตอนนี้ปุดปันกับกระต่ายก็ยืนอยู่ด้านบนเนินของโรงพยาบาลช้างนะคะอยู่บนรั้วนะแม่อยู่ในเขตรั้วนะคะ ดีที่สุดนะคะอยากจะถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรก็ยืนด้านบนนี้นะคะอย่าเดินลงไปด้านล่างเพราะว่า พี่ทูอาจจะเสียสมาธิพี่ควานก็เช่นกันนะคะ
ดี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 นะ
ดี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 นะคะดีดี ดีๆไปขายหน้าป่อนะลูกเขาถ่ายคลิปอยู่หันก็ <laughs> เขาไล่สดอยู่นะลูกนะคะ
อืม
ตื่นเต้นแม่แม่ดูเยอะแม่โอ้วันนี้นะคะ เห็นยาที่ขาไหมคะขาซ้ายด้านหน้าเนาะก็จะมีคราบสีขาวๆนะคะเป็นยานวดนะคะที่ใช้กับเครื่องกระตุ้นไฟฟ้านะเมื่อเช้านะคะก่อนที่จะลงมาเดินก็เป็นการ
หาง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 
ยืดเหยียดกล้ามเนื้อลดการอักเสบของกล้ามเนื้อนะคะนะสลายผังผืดต่างๆนะให้กับกล้ามเนื้อก่อนที่จะได้มาออกกำลังกายนะคะนะเหมือนเราเวลาที่จะออกกำลังกายเราต้องมีการวอร์มร่างกายให้อบอุ่นก่อนนะคะเช่นเดียวกันนะคะ นี่มีการส่งดาวมาด้วยจากแม่จุ่มให้กำลังใจลูกชายนะคะขอบพระคุณมากนะคะ ออกกำลังกายเสร็จจะได้กินขนมนะพี่ทูฮึบๆครับลูก <laughs> เมื่อวานมีคลิปพ่อแกล้งสุดหล่อเอ็นดูพ่อลูกมากๆนะคะ วันนี้ว่าแอดก่อกับแอดกระต่ายจะมาซะอีกอ๋อวันนี้แอดก่อมาแต่ว่าวุ่นวายกับงานเกษียณอยู่ทุกคนนะคะ วันนี้
จัดสถานที่
มีงานอบรมด้วยก็มีการเปลี่ยนแผนตลอดเวลานะคะต้องคอยรองรับนะคะ นี่มีแต่แม่ๆคิดถึงลูกชายทั้งนั้นเลยนะคะ ดีดีก้อยก้อยก้อยนะคะสลับกันไปนะคะ เก่งมาก ค่อยๆพี่ค่อยๆเก่ง
ยกหางหลบหน่อย
มี2ขาแล้วยังเดินไม่ค่อยจะถูกกันเลยแม่บางทีนะคะนี่มี4ขานะคะ เราต้องใช้ ความ มีสมาธิค่อนข้างเยอะแน่โฟกัสให้ได้ตรงไหนต้องยกตรงไหนต้องวางนะขาไหนต้องขยับนี่ อีกด่านเดียวอีก2ด่านลูกนะคะกับการเดินรอบที่2นะคะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย นี
อุ๊ย่เกือบไปแล้ว
อุ้ย ปลายเล็บแตะนิดนึงนะคะปลายเล็บแตะนิดนึง
อุ๊ย
นี่สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่มารับชมตอนนี้เราอยู่กันกับพลายศักดิ์สุรินทร์ที่โรงพยาบาลช้างสวนอนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะคะ กับกิจกรรมยามเช้าของพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะก็คือกิจกรรมการทำหัตถการแล้วก็กายภาพบำบัดว้ายพี่ด่านสุดท้ายนะคะไม่เป็นไรพี่เอาใหม่ลูกนะคะเอาใหม่เอาใหม่นะคะ
เสียงนี้จะสูงไปหรือเปล่า
<coughs> เก่งตามไหมแม่หนูเก่งนะเนี่ย <laughs> ฉันเก่งขาตามมากเลยนะคะ นี่ถ้าเตรียมพร้อมถ้าเตรียมพร้อมนะคะยกงวงยกขานี่ ก็จะเป็นกิจกรรมประจำวันเลยนะคะเห็นบอกว่าทำกัน6วันต่อสัปดาห์นะคะ พัก1วันในวันอาทิตย์ กิจกรรมของพ่อพลายจะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ9โมงนะคะลงมาทำหัตถการให้คุณหมอนวดด้วยเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าแล้วก็นวดด้วยลูกประคบนะคราวที่แล้วแม่ๆท่านไหนนะคะที่ รู้จักกับ ที่ทำสมุนไพรลูกประคบต่างๆนะคะก็สามารถส่งมาให้พี่ทูได้นะคะแต่ขอเป็นลูกใหญ่นะแม่2ลูกของคนเรานะคะรวมกันนะคะเป็น1ลูกใหญ่นะคะให้พี่ทูนะคะในการประคบนะคะ ตอนนี้เนี่ยเวลาจะประคบทีพี่ทูต้องใช้2ลูกสลับกันไปมานะคะ อยากได้ลูกใหญ่ๆจะได้ประคบในบริเวณกว้างได้นะคะ
เนี่ยพอรู้ว่าเป็นรอบสุดท้ายนะ
หลังจากที่เดินออกกำลังกายเสร็จนะคะพี่ทูก็จะกลับไปทำหัตถการอีก1รอบนะคะด้วยการนวดกระตุ้นไฟฟ้าแล้วก็ประคบเหมือนเดิมเนาะพอทำหัตถการเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่ทูก็จะไปยืนบริเวณ
เดินเร็วเลย
คอกด้านข้างน้องบารันก็คือใกล้ๆจุดโชว์ตัวเขานั่นแหละนะคะแล้วก็ ให้พี่ทูได้เดินเล่นนะอยู่ในคอกได้อย่างอิสระนะคะโดยมีพ่อปลิวกับพ่อนุกเนี่ยคอยเฝ้าดูแลอยู่ใกล้ๆนะคะ หลังจากนั้นเวลาประมาณบ่าย 2 โมงนะคะพ่อทูก็จะเคลื่อนย้ายจากคอกที่มีหลังคานะคะมาสู่จุดโชว์ตัวสุดหล่อของเรานะคะตั้งแต่เวลาประมาณบ่าย 2 โมงถึง 4 โมงเย็นทุกวันเลยนะคะ ถ้าพี่ควานหยุดพี่ควานลาเราก็จะมีการแจ้งในแฟนเพจนะคะถ้าวันไหนที่พี่ควานหยุดเนี่ยพี่ทูก็จะไม่ได้มาที่จุดโชว์ตัวนะคะนักท่องเที่ยวท่านไหนที่อยากจะมาชมความหล่อนะคะก็สอบถามเข้ามาในแฟนเพจก่อนได้นะคะ วันนี้โชว์ตัวไหมจะไปวันนั้นโชว์หรือเปล่านะคะแต่ส่วนใหญ่พี่ควานอาจจะแจ้งเราล่วงหน้าประมาณ 4-5 วันนะถ้าแกจะลานะคะเราก็จะรีบโพสต์ในแฟนเพจให้นะคะ เดี๋ยวมาแล้วเสียเที่ยวแม่บางท่านมาไกลมากนะคะ หม้อนึ่งพร้อมไหมลูกประคบพร้อมแล้วลดนะคะลดมากนะคะหมอเหี่ยวเอาจิ้นมานึ่งในหม้อนึ่งลูกประคบยังคะ น่าจะนึ่งไปแล้วแม่นะคะจิ้นนึ่งน้ำพริกข่านะคะต้องเข้าแล้วนะคะ วันนี้ได้ดูพี่ทูดีใจจังคิดถึงแน่มีโอกาสมาเที่ยวกันได้นะคะมาดูพี่ทูกันได้โชว์ความหล่อทุกวันเลยนะคะที่จุดโชว์ตัวใกล้ๆกับเนินถนนขึ้นใกล้ๆโรงพยาบาลช้างของเรานะคะจอดรถที่หน้าโรงพยาบาลช้างแล้วก็เดินขึ้นไปชมพี่ทูได้ตั้งแต่เวลาบ่าย 2 ถึง 4 โมงทุกวันถ้าพี่ควานไม่หยุดนะคะแต่ถ้าพี่ควานหยุดก็จะงดโชว์ตัวเนาะก็จะมีพี่ควานหนึ่งท่านดูแลพ่อทูอยู่ที่บนหลักด้านบนบ้านเขานะคะ บ้านฮักสั่งแล้วค่ะลูกประคบขอบคุณค่ะนะคะ <laughs> ลูกประคบต้องเข้าแล้วล่ะมาหลายลูกด้วยแม่นะคะแพ็คมาให้ดีนะแม่ใส่กันชื้นมาก็ดีนะคะฤดูกาลนี้นะคะเผื่อว่าสลับกันใช้คุณหมอก็จะได้เก็บไว้ได้นานๆนะคะนี่ วันนี้พี่ทูและพี่นุกเก่งมากนะคะ พี่นุกก็สามารถบังคับพี่ทูให้ เดินได้อย่างตรงแล้วก็มีท่าสวยงามนะคะกระต่ายระวังตกลงไปนะเธอฉันช่วยอะไรไม่ได้เลยนะถ้าตกระยะเนี้ย <laughs> สูงมากนะคะ <laughs> โอ้โหองครักษ์พิทักษ์พี่ทูด้านหน้า เอ็นดูมากนะคะ <laughs> นอนแบบเลิศนะคะนอนแบบเลิศหน้าเชิดนะคะ เมื่อเธอต้องเอามือประสานกันไว้ด้านหน้าเหมือนมือสิ
นี่เป็นสฟิงค์หรือเปล่า
เห็นไหม
<laughs> สฟิงค์
<laughs> นะคะ วันนี้ลุงทูไปฝึกเตียวกับบาลัน <laughs> ข้างๆคอกไหมคะไปนะคะเดี๋ยวสักพักนึงให้คุณหมอนวดอีกรอบนึงก่อนแล้วก็พี่ทูก็จะไปเดิน บริเวณคอกด้านข้างบ้านน้องบารันกับแม่ใบตองนะคะ อยู่ภูเก็ตอยากไปหาพี่ทูค่ะมีโอกาสแวะมานะคะมาลำปางกันลำปางก็แค่ปากซอยแม่นะคะ มาเที่ยวกันลำปางไม่ได้มีแค่สวนอนุรักษ์ช้างไทยนะคะเรายังมีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายที่สวยสวยเลิศเลิศปังปังแนะนำให้มาหาชุดพื้นเมือง1ชุดนะคะแล้วก็ไล่ถ่ายรูปแค่วัดในตัวเมืองก็คุ้มแล้วแม่มีหลายวัดเลยนะคะเป็นศิลปะพม่าที่ผ่านการถ่ายหนังถ่ายละครมาแล้วทั้งสิ้นเพราะว่าสวยมากนะคะ นี่ วัดจองคาวัดศรีชุมวัดปงสนุกวัดศรีรองเมืองวัดพระแก้วดอนเต้าโอ้ยสวยแม่แค่ในเมืองก็เลิศแล้วนะคะลำปางจะเป็นเมืองเล็กๆที่ค่อนข้างสงบนะคะแล้วก็มีถนนคนเดินทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็คือถนนคนเดินกาดกองต้าซึ่งอยู่ริมแม่น้ำวังของเรานะคะตอนนี้ก็สถานการณ์น่าเป็นห่วงนะคะ <laughs> ขอฝนเนี่ยตกลงมาซ้ำเติมนะคะที่ฉันกลัวน้ำท่วมมากเลยนะคะ
นี่เราคุณหมอเนี่ยอย่างต่อก็นวดประคบเย็นหรืออย่างก็
ก็นวดกระตุ้นไฟฟ้าหรือเปล่าอันนี้เหมือนเดิมนวดกระตุ้นไฟฟ้าคุณหมอคะเมื่อเช้าเป็นกระตุ้นไฟฟ้ากับประคบตอนนี้เหมือนเดิมไหมหรือว่าเปลี่ยน อยากไปถามคุณหมอใกล้ๆคุณหมองง
มันล็อกคอคุณหมอ
เมื่อเช้าเป็นกระตุ้นไฟฟ้ากับประคบใช่ไหมแล้วตอนนี้เหมือนเดิมไหมคะหรือว่าเปลี่ยน
คือประคบอุ่นก่อนให้คลายกล้ามเนื้อ
ประคบ
แล้วก็ไปเดินออกกำลังกายเสร็จแล้วก็มาดูว่าตรงไหนที่มันอุ่นเกินอ่ะก็จะประคบเย็นเพื่อลด
ฮะ อ๋อลดการอักเสบ
เหมือน ลดการอักเสบลง
อันนี้ก็จะเป็นประคบเย็นรอบหลัง
ใช่ ปรับโปรแกรมใหม่
เอาปรับโปรแกรมใหม่
เพราะว่าตรงที่มันตึงมันก็ยังตึงมากอยู่
แล้วเราใช้เครื่องนวดอีกไหมคะรอบสองไม่ใช้ละเอาประคบเย็นอย่างเดียวประคบเย็นด้วยอะไรบ้างคะไหนขอดูอุปกรณ์ประคบเย็นหน่อย
ไม่ต้อง แข็งเลยค่ะ
น้ำแข็งไปเลยจ้ะแม่นะคะ
นวด
แข็งเลย
ว่าประคบใจพูดเราไปใช้กาแฟได้อยู่
น้ำแข็งไปเลย ที่อื่นเขาอาจจะใช้เจลยงเจลเย็นอะไรที่นี่เราใช้น้ำแข็งเลยนะคะ เพราะความเย็นที่รวดเร็วนะคะแบบสับแบบใหม่ ช้างงาเชือกอื่นที่งาไม่ยาวเท่าพี่ทูเวลามารักษาต้องมัดงาแบบนี้ไหมคะ มัดค่ะ <laughs> มัดนะคะแม่ไม่มัดไม่ได้นะคะเราจะมีจุดมัดหลายจุดแม่เห็นไหมคะจะมีที่งาที่
มีจุดมัดหลายจุด
นี่ก็มัดโคน
คอที่ขาบางทีมีมัดหางด้วยเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่ถ้าบางตัวที่ต้องทำหัตถการแล้วมันแบบ
เขาดิ้น
ปัดอ่ะ
เขานิ่งเขาปัดเขาไม่โอเลย
เคยโดนปัดที่เป็นรอยอย่างนี้เลยนะ
เหมือนไม่กวาดทางมะพร้าวฟาดหน้าเคยโดนอยู่นะคะแรงอยู่
แรงอยู่
กัดกองต้าบ้านพี่ตอนนี้ลุ้นน้ำท่วมกันแล้วแม่หนูยังไม่ได้ไปส่องบ้านแม่เลยว่าจะส่องบ้านแม่เดี๋ยวจะขโมยบ้านแม่ไปทำร้านกาแฟนะแม่บอกไม่มีใครอยู่บ้านแม่ปัดอยู่กองต้า
ในห้องเราชนะตี ตามยาเลยพี่แล้ว
ขอบคุณคุณหมอที่ดูแลพี่ทูเป็นอย่างดีนะคะแน่ เอาน้ำแข็งมาถูหลังพี่ทูหน่อยสิเขาบอก <laughs> เอ๊ะคุณนะบทนี้นะคะ
<laughs>
แก้ข่าวแก้ข่าว ใช่ไหมเวลาประคบเย็นน่ะเหรอเขาชอบใช่ไหม
แต่คนบอกแล้วคบเย็นเลยอ่ะหน้าเขาจะแบบ
เขาชอบใช่ไหมเนาะ
ปื้อๆหน่อย
ตาปรือมีความเพลิดความเพลิน <coughs> แม่ความสำคัญของการฝึกช้างนะคะนี่เป็นช้างที่ผ่านการฝึกมาแล้วเขาก็จะค่อนข้างนิ่งนะ ไม่งั้นปกติเวลาคุณหมอลอดไปใต้ท้องช้างแบบนี้เพื่อที่จะทำแผลหรือทำหัตถการต่างๆถ้าช้างไม่ได้ฝึกนะคะเขาจะไม่นิ่งเลยแม่เหมือนเขาจะเสียวๆอ่ะเขาจะกลัวแล้วก็กังวลนะคะก็จะเป็นอันตรายในการที่คุณหมอจะเข้าไปรักษาแล้วก็อาจจะรักษาได้ช้าด้วยนะกับช้างบางเชือกก็อาจจะไม่ทันท่วงทีนะคะเพราะฉะนั้นการฝึกช้างการใช้อุปกรณ์ในการเลี้ยงช้างไม่ว่าจะเป็นเชือกเป็นโซ่ตะขอต่างๆถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็สิ่งสำคัญในการเลี้ยงช้างนะคะ ช้างที่ได้รับการฝึกกับไม่ได้รับการฝึกช้างบ้านกับช้างป่าต่างกันโดยสิ้นเชิงนะทุกคน
อันนี้มันหนี
ไม่มีความเหมือนกันแต่อย่างใดเลยนะคะ บางทีเราดูในคลิปเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยเขาน่ารักเนาะเขาเดินเขาตุ้มตุ้ยมากเลยเขาดูน่ารักเขาใกล้ไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> บางเชือกเขาใกล้ไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลี้ยงดูช้างการฝึกช้างก็เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่จะนำเขามารักษาตัวเวลาที่เขาเจ็บป่วยต่างๆนะคะสมมติมีแผลในปากสั่งอ้าปากไม่ได้ทำยังไงล่ะทีนี้นะคะ
มันบวมไง
แล้วการรักษาช้างอะค่ะถ้าไม่จำเป็นจริงๆอะคุณหมอเขาก็จะไม่อยาก
ข้าวเจอพร้อมเหรอ
ท้องบิด
วางยา
ท้องเริ่มท้องเสีย
ไม่อยากฉีดยาซึมให้กับช้างนะคะถ้าไม่จำเป็นเนาะ
คุณจะไปไหนนะ
ไม่รู้ว่าไปไหนแต่ว่าต้องนั่งได้ไงจะไม่นั่งแบบนั่งลงไปเลย
เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ใหญ่นะคะ การที่จะทำหัตถการหรือว่าการที่จะ
งานมาละ
ดูแลในเรื่องของการพิจารณาขั้นตอนกระบวนการการรักษาต่างๆต้องรอบคอบแล้วก็ทำด้วยความระมัดระวังนะแม่เขาก็เป็นหนึ่งชีวิตเหมือนเราแล้วก็เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่มากนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการรักษาอุปกรณ์ในการดูแลรักษา
ไปแล้วมีผ่านไปผ่าที่
ก็จะแตกต่างจากสัตว์อื่นๆนะคะปริมาณยาที่ใช้ก็ค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ
ที่เกาะมันเยอะเยอะใช่ไหม
ฟินตาปรือแม่เซ็กซี่มากนะคะ
ผมเห็นเขา ใช่ผมมีเฟซพี่เขาอยู่
มือเต็มจอเลยนะ <laughs> มือเต็มจอเลยมือมานี่ลูกมา
แต่แบบนี้ใช่ไหม
มือครับ
หน้าตาแบบ
โอ้ย20 ตัว
มือครับพี่ก็จับลูกหน่อยครับ
หน้าตาโคตรเยี่ยม้คนเลย
โอ มีเด็กนั่งหน้ากล้องแล้วหนึ่งนะคะ มื้ออยากเข้ากล้องเหรอลูก <laughs> มื้อหล่อเชียวนะคะ
นี่ซาบหมาที่บ้านนะนี่ ซาบหมาที่บ้าน
สาบมะลิเหรอ
อืม
สาบมะลิเหรอ
ได้กลิ่นนางมะลิ
มาเนอะแอดมาเนอะแม่แม่มากินข้าวงายแต่กันเจ้ากินข้าวกับอย่างนะเจ้า ขอพอกับข้าวก่อนนะคะ <laughs> มื้อนะคะ เพิ่งมาตกขบวนค่ะวันนี้ดูย้อนหลังนะคะสวัสดีค่ะปอปอสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้อยู่กับ ทีมเสียบนะคะโดยปอปอและกระตุยนะคะ กำนันติดภารกิจระดับชาติอีกแล้วนะคะแก๊งอเวนเจอร์นะคะ
พวกคุณไปแล้วแล้วก็เรานวดร้อนเนี่ยก็
วันนี้จะมีการอบรมผู้บริหารนะคะ ก็จะมีการฝึกขี่ช้างด้วยตอนนี้กำนันก็น่าจะไปเตรียมตัวแล้วแหละนะคะรอเดี๋ยวปปันก็จะไปเหมือนกันแม่นะคะวันนี้เขาให้ไปช่วยดูผู้บริหารนะคะ
ฮะ
โอ้ย
ฮั่น
อย่างเดียว
จิโกครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวโดนนะ
<laughs>
การทำหมันไม่ช่วยอะไร
สวกเหมือนเดิม <laughs> ทูปัดแก้มสีส้มทุกวันเลยแพ้กุ้งแม่แต่งหน้าสไตล์แพ้กุ้งนะคะเป็นสีส้มแล้วก็ปลายงวงก็เป็นสีส้มอมชมพูนะคะ
วุ่นวายเหมือนเดิม
ตอนบ่ายแอดปอปอมาไลฟ์พี่ทูไหมคะตอนบ่ายวันนี้น่าจะเป็นพี่เดียกับพี่ถาหรือเปล่า
น่าจะ
น่าจะเป็นหญิงถากับน้องเดียคนสวยนะคะทุกคนนะคะ หลายท่านน่าจะคิดถึงแอดเดียแน่ๆเลยเพราะว่าหายไปนานมากนะคะ <laughs> หายไปนานมากนะคะไปเที่ยวจีนมานะคะแอดเดียไปปีนกำแพงเมืองจีนมากลับมาแล้วนะคะกลับมาแล้วนะคะกลับมาด้วยความคิดถึงอาหารไทยนะคะ คุณหมอจะต้องเป็นคนที่หมดทุกโศกและปลอดภัยแคล้วคลาดแน่ๆค่ะเพราะลอดท้องช้างตลอด <laughs> อยู่ใต้หัวนมช้างตลอดนะคะ หน้าผากคุณหมอก็คืออยู่ที่หัวนมพี่ทูเลยแม่นะคะ ทูคิดถึงพ่อปิวไหมลูกพ่อไปซักผ้านานนะ <laughs> ลาไปซักผ้าแม่หน้าฝนนะคะชีวิตจะลำบากนิดนึงนะคะโดยเฉพาะพี่ควานในลานแสดงแล้วก็ น่าจะเป็นลานแสดงแหละที่ชัดสุดนะคะเพราะว่าไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องก็ต้องแสดงนะคะเพราะฉะนั้นก็คือตากฝนกันยิ่งกว่าตากเสร็จก็ต้องไปเปลี่ยนชุดตากเสร็จก็ต้องไปเปลี่ยนชุดเพราะว่าการแสดงเรามี2รอบรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายแม่ ชุดก็มีน้อยนิดนะคะแห้งไม่ทันบ้างอะไรบ้างนะคะแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ส้มใส่ป่าว้ายน่ากินมาก ตายแล้วน้ำลายแตกนะคะอยากเอาข้าวเหนียวจิ้มน้ำปลาร้านะคะคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาแบบเลิศนะคะ
ไปบุญนี่รอบแรก
แก้มพี่ทูสีชมพูอองตอง เหมือนแก้มหมูเด้งเลยนะคะเมื่อวานนี้แอบโพสต์รูปปอปอกับพี่จุ้ยแอบทำรูปหมูเด้งนะคะกับน้องมีนานะคะเดี๋ยวลองทำกับลุงทูบ้างดีกว่านะคะ อยากให้ปอปอกับแอนนาเดียและหญิงถามมาไลฟ์ด้วยกันค่ะนี่สลับกันไปทำงานบ้างแม่เดี๋ยวเขาจะให้ซองข่าวนะคะ <laughs> มีกระตุยไม่ได้สลับกับใครเลยนะคะ
ไลฟ์ ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์พร้อมกันไม่ได้เพราะทุกคน
เดี๋ยวจะแย่งกันอู้
แรป เออแรปแบบ
เดี๋ยวจะแย่งกันพูดนะคะ ผู้โชคดีมากที่ได้กลับมาอยู่บ้านเกิดสะอาดปลอดภัยที่สุดนี่ เครื่องอบผ้าต้องเข้า สงสารสวัสดีค่ะลูก พี่ฟินเหรอลูกพี่ฟินดูเขาทำตาดูเขาทำตา ดูเขาทำตาใส่พ่อปิวสิ ทำไมพี่น่ารักอย่างนี้ลูก ทำไมพี่น่ารักอย่างนี้โอ้ใช่ไหม ใช่เลยพี่ทำเสียงเมื่อกี้บอกพี่ทำไมพี่น่ารักอย่างนี้ลูกนางร้องคือตอบว่าทราบครับ ทราบค่ะรู้ค่ะเพราะว่าหล่อจนแบบมีคนชมว่าหล่อแบบเยอะแล้วนะครับช่วยพูดคำอื่นได้ไหมนะคะ
วันนี้เป็นเด็กขนหญ้า
แกงเห็ดไข่เหลืองว้ายอันนี้ชอบมากแกงเห็ดไข่ว้ายนะคะ ฟังแอดปอปอเพลินมากเลยจ้าขอบคุณค่ะ
น้องออฟของใครเออน้องจ๊อบของใคร
เครื่องอบผ้าต้องเข้าแล้วมีเป็นของส่วนกลางก็ดีนะครับ น่าจะเหลือไหมเนี่ยแม่ถ้ามีเป็นของส่วนกลางบอกต้องนัดกันซักผ้าแล้วลงกันมาเยอะๆนะแม่เนาะ <laughs> เสียงยังหล่อนะเพราะเสียงนกยูงของเรานะคะน่ารักมากมีนากับหมูเด้งเมื่อวานใช่ไหมแม่แอดเดียวแวะจวนองค์ชายสี่ไหมคะถึงกลับมา <laughs> น่าจะแวะหลายจวนอยู่แม่นะคะ โอ้แอดปอปอชอบกับข้าวเมืองจริงแม่นะคะชอบกับข้าวเมืองแล้วก็กับข้าวใต้ชอบมากนะคะ
ไปเราไปดูช้างอาบน้ำกัน
แกงส้มต่างๆได้ไปดูช้าง ไปดูช้างในลานใช่ไหม
เนี่ยได้เวลาอาบน้ำละ
โอเคไปดูช้างอาบน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยไปจบไลฟ์ตรงนั้นนะคะขอบคุณนะคะคุณหมอขอบคุณนะคะพี่ปลิวเจอกันตอนบ่ายค่ะบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปเดินเล่นให้กี่โมง
บ๊ายบายค่ะพี่นุก
11 โมง 10 โมงไป
โอ้งามเพราะกินกับข้าวเมืองจริงแม่มันต้องชีวิตมันต้องมีปลาร้าเนาะแม่เนาะ